เฮ้ย
ไปไปไปรีบไปกันเถอะ
ไปไหนนี่ฉันจะต้องไปทำงานนะพี่ พี่จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ก็ฉันจะพาแกไปดูตัวไง
ดูตัว สภาพนี้นี่นะพี่ให้ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
ไม่ต้องชุดนี้นั่นแหละ ยิ่งเปลี่ยนนะมันยิ่งช้ากันไปใหญ่ไป ไป
ไปไปดีกว่า นี่ไมค์เราถึงแล้วนี่บ้านเขาเลยนะพี่ว่าไมค์เข้าไปเองดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะนี่นัดดูตัวแต่นัดมาที่บ้านเนี่ยนะมีใครเขาทำกันอะ
ที่พี่ได้ยินมานะเขาบอกว่าคนเนี้ยทั้งหล่อทั้งรวยซื่อสัตย์มีน้ำใจ เชื่อถือได้
แล้วถ้าเกิดเขาดูดีขนาดนั้นน่ะแต่ฉันเป็นแค่คนกวาดขยะอยู่ในบ้านพักคนชราเองนะ เขาจะมาคบกับฉันทำไมล่ะทำไมเขาถึงมาดูตัวกับฉันล่ะ
โอ้ยไม่เดี๋ยวนี้คนจะคบกันจะแต่งงานกันนะมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตแล้วอีกอย่างนะพวกฉันสองคนเนี่ยเอารูปแกให้เขาดูแล้วด้วยแล้วเขาก็อยากจะเจอแกเหมือนกัน
จริงเหรอ
จะลังเลอะไรล่ะไป
ไปรีบๆเลย นี่
งั้นพวกพี่ไปก่อนนะ
สู้ไปละ
โชคดี
เออ
นี่คุณดื่มน้ำก่อนนะ คุณน่าจะรอผมนานเลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ว่าแต่ นี่ ใช่ทีมหรือเปล่าอะ
ใช่นะครับนี่ คุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
ทีมจริงๆด้วยอะ นี่ ฉันมายไงนายจำฉันไม่ได้เหรอตอนเราเรียนด้วยกันอะเรานั่งข้างกันเลยนะตอนมัธยมอะ
อ๋อเอ้ย มาจริงๆด้วยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะเวลาผ่านไปตั้งหลายปีแล้วแต่เธอดูไม่เปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ไม่หรอกฉันก็อายุเยอะขึ้นตั้งเยอะแล้วอะ นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าฉันจะได้เจอนายอีกครั้ง
ก็ใช่สิก็ ตอนแรกที่เราเห็นเธออ่ะเราก็ยังจำไม่ได้เลยนะว่าเป็นเธออ่ะ
ใช่นี่มันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนที่พี่ชายฉันจะมานัดบอร์ดให้เนี่ย เป็นนายอะ
ก็นั่นน่ะสิเวลามันผ่านไปไวมากเลยนะแป๊บเดียวก็20กว่าปีแล้วเฮ้ยเรายังจำได้นะว่าตอนนั้นเนี่ยเราแอบชอบเธอด้วยถ้าเธอไม่ย้ายบ้านแล้วก็ย้ายโรงเรียนไปก่อนเนี่ยเราสองคนคงจะ
นี่ ฉันไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่านายก็ชอบฉันด้วยอ่ะ <laughs> น่าเสียดายเหมือนกันเนาะ เออว่าแต่ฉันได้ยินเรื่องนายมาเยอะเหมือนกันนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนายประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากเลยอ่ะฉันดีใจด้วยนะ แล้วทำไมนายถึงมานัดบอร์ดกับ แม่บ้านอย่างฉันล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเธอรอแป๊บนึงนะ ไม่ นี่คือแม่เรานะ แม่ครับ นี่คือไม้นะครับแม่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
ไม่ เราขอพูดตรงๆเลยนะ คนเนี้ย คือแม่เรา แล้วก็อย่างที่เธอเห็นเลยอะว่าแม่เราเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี เราเลยต้องการคนที่จริงใจแล้วก็เข้าใจแม่ แล้วก็อยากให้คนนั้นเนี่ยมาดูแลแม่ด้วย จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ดูตัวมาตั้งหลายรอบนะแต่ว่า คนที่เห็นแม่เนี่ยเขาก็บอกว่าแม่ไม่สามารถเลี้ยงหลานให้ได้ บางคนก็บอกว่าแม่เนี่ยเขาไม่กินตัวคนแก่ไม่มีใครเนี่ยที่เขาจริงใจแล้วก็ยอมรับแม่ได้เลยครับ
ทีม นี่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่านายจะกตัญญูขนาดนี้อะ นี่นายคงเหนื่อยมากเลยใช่ไหม ทั้งทำงานแล้วก็ ดูแลคุณป้าไปด้วย
จริงๆอ่ะเราก็รู้ตัวเองดีนะว่าเราก็ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นเขาที่มีรายได้เนี่ยหลักล้าน แต่ก็มีอย่างหนึ่งนะที่เรามั่นใจมากอ่ะคือเราอ่ะมีงานที่มั่นคง ถึงเราจะมีชีวิตที่ธรรมดา มีบ้านที่ต้องกลับมีแม่ที่ป่วยที่ต้องคอยดูแล และบ้านที่เรายืนอยู่ตอนเนี้ยก็เป็นบ้านเช่านะ คุณคงไม่รังเกียจเราใช่ไหม
ไม่ ฉันจะไปรังเกียจนายได้ยังไงล่ะทีมฉันไม่รังเกียจนายอยู่แล้ว
จริงเหรอ งั้นเราขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ ตอนเนี้ยเราทำงานอยู่ที่บริษัทขายของ ซึ่งถ้าเราขยันมากๆเนี่ยรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเกิน15,000นะ แล้วก็อย่างที่เธอเห็นเลยอะว่าเรามีแม่ที่ต้องดูแล ส่วนบ้านหลังเนี้ยก็ไม่ใช่บ้านของเราเอง แต่เรามั่นใจนะว่าถ้าเราตั้งใจทำงานเนี่ยทุกอย่างที่เราอยากได้เนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่เราว่าเธอก็คง ไม่มามองเราหรอกใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เราสองคนเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่ดีต่อกันได้อะ
ทีม ฉันไม่ได้จะหมายความแบบนั้นเลยนะ ที่ฉันกำลังจะบอกนาย คือ ฉันเห็นใจนายมากเลยนะ นายทั้งเก่งทั้งกตัญญูแล้วนายก็คงเหนื่อยมากแน่ๆต้องทำงานไปด้วย ต้องใช้ทั้งแรงกาย ใช้ทั้งสมอง กลับบ้านมาก็ยังต้องดูแลคุณป้าไปด้วยอีก นายคงเหนื่อยมากจริงๆใช่ไหม ฉันเชื่อนะทีม คนเราอ่ะ มันกำหนดจุดเริ่มต้นของตัวเองไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดนายยังพยายามแล้วก็สู้อยู่แบบเนี้ย สักวันหนึ่งถ้านายอยากได้อะไรทุกอย่างอะมันก็จะต้องเป็นของนายแน่นอน แล้ว ที่สำคัญ ฉันขอถามหน่อยได้ไหม คือ ที่ผ่านมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี้ย นายดูแลคุณป้าด้วยตัวคนเดียวมาตลอดเลยเหรอ
ใช่แล้วนะ แล้วก็ เราก็อยู่ตัวคนเดียวมา20 กว่าปีแล้วอะ เราแค่รอคนคนเดียวเลยนะ แต่ในวันเนี้ยเราสองคนก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เราเลยอยากถามเธอว่า เธออยากอยู่กับเราไหม เธอจะช่วยเราดูแลแม่ แล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกันไหม
ได้สิ ได้อยู่แล้ว ตัวฉันเองอ่ะ ก็ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีอะไรหรอกนะ อย่างที่เห็น ฉันก็เป็นคนกวาดขยะ แต่ฉันก็ได้ทำงานในศูนย์พักคนชรานะ ฉันดูแลคนป่วยแล้วก็ผู้ใหญ่ได้ดีเลยแหละแต่ฉันจะช่วยนายดูแลคุณป้าเอง
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อ่ะสวัสดีจ้ะ
อันนี้คือกุญแจพูลวิลล่าค่ะ ส่วนอันนี้คือบัตร ATM ค่ะ
โอเคจ้ะถ้าไม่มีอะไรแล้วเธอก็กลับไปทำงานของเธอได้เลย
ค่ะ
เออ คือ ค่ะคุณป้า
อ่ะ ทีมทีมเห็นไหมลูกผู้หญิงคนเนี้ยเป็นผู้หญิงที่สมกับลูกมากที่สุดเลยและเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยนะ มายก่อนอื่นแม่ต้องขอโทษด้วยนะลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจจะหลอกมายนะชีวิตคู่ของแม่มันไม่สมบูรณ์แบบหรอกนะแม่ก็เลยไม่อยากให้ลูกชายของแม่เจอชีวิตซ้ำรอยแบบแม่อีก แม่ก็เลยอยากจะหาผู้หญิงที่ดี ดีพร้อมทุกอย่างแล้วก็รักลูกชายของแม่จริง อ่ะมาย นี่คือบัตรนะลูกในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่1 ล้านแม่จะให้มายนะลูก แล้วก็กุญแจนี้เป็นกุญแจบ้านวิลล่า แม่จะให้มายนะลูกมายเก็บไว้นะ
เออ ไม่ได้หรอกค่ะคุณป้า ฉันรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะคะ ของเนี่ยมันมีค่ามากเกินไปฉันรับเอาไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
มายมายเก็บไว้เถอะลูก อีกหน่อย พวกเธอสองคนแต่งงานกัน แม่ก็จะยกบริษัทให้พวกเธอสองคนดูแลกันต่อไป
ไม่คิดเลยนะครับแม่ว่าเวลาก็วนมาเป็น10 กว่าปีแล้วอะวันนี้ผมจะได้มาเจอรักแรกของผม และเราสองคนก็ได้ใช้ชีวิตคู่กัน แม่ครับ ผมสัญญากับแม่เลยนะว่าผมจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคนครับ คนที่รักเราจริงและก็จริงใจกับเราเนี่ย เป็นของที่มีค่ากว่าสมบัติและก็เงินทองอีกนะครับ ทุกคนว่าจริงไหมครับ ผมฝากคอมเมนต์มาทีนะครับ แล้วก็ฝากอวยพรพวกเราด้วยนะครับ